สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันพุธที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา เกือบจะ ห้าสิบ นาที เกือบใกล้ๆจะ สิบห้านาฬิกานะครับ อ่ะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ สามสิบ เกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียส ยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนนะครับ ในช่วงวันที่ หกถึงเก้า เมษายนนี้ ยังไงก็เตรียมระมัดระวังรับมือกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนข่าวสารวันนี้แน่นอนครับ คงจะต้องเน้นย้ำไปที่เรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ วันนี้ผมมีข้อมูลมาแจ้งเตือน การใช้สิทธิ์ที่ผิดเงื่อนไข ย้ำว่าการใช้สิทธิ์ที่ผิดเงื่อนไขเนี่ยมันมีมาตั้งแต่บัตรสวัสดิการเก่า แล้วผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้ทำข่าวเนาะไม่ได้ทำข่าวหรือว่าไม่ได้ดำเนินการทำคลิป เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการมาตั้งแต่ต้น เพิ่งจะมาทำช่วงโควิดระบาด ปี หกสาม นะครับมาจนถึงปัจจุบัน ก็เลยไม่ได้ ตามเรื่องนี้สักเท่าไหร่ มีท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาร้องเรียนเข้ามา แต่ผมไม่ได้ตามเรื่องเพราะว่า เออบัตรสวัสดิการเก่ามันก็จะหมดแล้ว บัตรสวัสดิการใหม่ก็มา พอเริ่มบัตรสวัสดิการใหม่แค่ห้า ห้าวันเท่านั้นนับถึงวันนี้นะครับ ก็มีท่านผู้ชมแจ้งผมเข้ามาทั้งทาง YouTube ทั้งใน TikTok บอกว่าการใช้สิทธิ์ ข้ามวงเงินนะครับ ก็คือเอาวงเงินค่าแก๊สเนี่ย ไปแลกเป็นเงินสดหรือไปแลกเป็นสินค้า อุปโภคบริโภค ซึ่งมันผิดเงื่อนไข ทีแรกผมก็ไม่กล้ายืนยันนะ วันนี้ก็เลยตามเรื่องนะครับ โทรเข้าไปที่สองกระทรวงด้วยกัน ก็คือที่สำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์ และที่กรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงาน ได้ข้อมูลมาฝากท่านผู้ชม แล้วก็จะเอามาแจ้งเตือน ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมทั้งฝ่ายของร้านธงฟ้าและประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ นะครับ รวมถึงการแจ้งเตือน หากร้านใดมีการถ่ายรูปใบหน้าเรานะครับ ย้ำว่าถ่ายรูปหน้าเราไป อันนี้ท่านต้องใช้ความระมัดระวังและวิจารณญาณค่อนข้างมากทีเดียว รวมถึงเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาท ก็ยังเป็นประเด็นเพราะ ผมเองเนี่ยนะครับได้โทรศัพท์สอบถามหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงาน แล้วก็รายงานลงในช่องทั้งใน YouTube และใน TikTok แต่มันก็มีหลายๆช่องที่เราผมเองก็ไม่ทราบว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ อาจจะมีการยืนยัน confirm ไปจนถึงขนาดว่าต้องได้วันที่เท่านั้นแน่ๆ ได้ผ่านช่องทางพร้อมเพย์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ต้องนำเรียนตามตรงว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับมันมีทั้งที่เป็นจริงและที่ยังไม่เป็นจริงเพราะกระทรวงการคลังส่วนกลางยังไม่ได้ประกาศแจ้งออกมานะครับ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ทราบรวมถึงล่าสุดนะครับเวลาสัก สิบสี่นาฬิกาก่อนที่ผมจะอัดคลิปวิดีโอนี้ประมาณสักสิบนาที นะครับทางกระทรวงการคลังโดยเพจ Facebook ก็ ออกประกาศแจ้งข่าวสิทธิ์ความคืบหน้าการใช้สิทธิสวัสดิการใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้มีเรื่องของการ ที่บัตรประชาชนหายทำบัตรประชาชนใหม่ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมผมเคยพูดถึงวันนี้กระทรวงการคลังมีข้อกำหนดออกมา ท่านที่ลืมรหัส กดรหัสผิดแล้วโดนบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมี วิธีแนะนำมีวิธีทำจากทาง กระทรวงการคลังที่ได้ชี้แจงออกมาครับ อ่ะไปเริ่มกันเลยครับอันดับแรกขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปดูข่าวจากกระทรวงการคลังก่อนเลยเนาะเอามาที่ต้นคลิปเลยแล้วกัน นะครับ ยี่สิบสามนาทีที่แล้วครับเพจ Facebook กระทรวงการคลังได้ลงข้อมูลโดยท่านโฆษกกระทรวงการคลังนะครับนายพรชัยฐีระเวช ได้แจ้งข้อมูลของผู้ใช้สิทธิ์ออกมาตอนนี้มีผู้ที่ใช้สิทธิ์แล้วเนี่ย แปดล้านหกแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายด้วยกัน นะครับก็หลักใหญ่หลักใหญ่ใจความนะครับก็เป็นการใช้สิทธิ์ผ่านร้านธงฟ้าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค นะครับรองเอ่อก็มาเป็นเงินวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับจากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนดแล้วก็ วงเงินรวมค่าขนส่งในระบบสาธารณะนะครับ ทีนี้ ข้อมูลเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับ ทางกระทรวงการคลังบอกว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับไม่สามารถจดจำรหัสพิน หรือรหัสผ่านส่วนบุคคลนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Personal Identification Number หรือ พิน หรือรหัสผ่านหกหลัก นะครับหรือแม้กระทั่งบางท่านที่ต้องการเปลี่ยนนะครับที่ผมรายงานไปว่าเอาเลขท้ายหกหลักของบัตรประชาชนมาเป็นรหัสผ่านเนี่ยมันอันตราย นะครับบัตรหายมาถูกเอาไปสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์เดี๋ยวก็วุ่นวายกันไปอีก เรื่องดังกล่าวกระทรวงการคลังมีข้อกำหนดออกมาเลยครับ ใครที่จำรหัสพินไม่ได้นะครับรหัสจำรหัสผ่านไม่ได้ ท่านสามารถกลับไปดำเนินการที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะครับสาขาไหนก็ได้เหมือนการยืนยันตัวตนเลยครับไปที่ธนาคารไหนก็ได้ นะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกหกเป็นต้นไปครับ อ่าแล้วก็มีข้อกำหนดอีกอันหนึ่งอันนี้ผมว่ามันก็คงยากเนาะก็คือทางกระทรวงการคลังบอกว่า โดยรหัสพินที่กำหนดใหม่ จะต้องไม่ซ้ำกับรหัสพิมพ์กับรหัสพินเดิมที่เคยกำหนดมาแล้วสิบครั้งย้อนหลังหมายถึงว่าถ้าสิบครั้งย้อนหลังก่อนนั้นนะท่านผู้ชมใช้เลขชุดเดียวกันเลย ใช้มาแล้วสิบครั้งแล้วท่านผู้ชมไปเปลี่ยนใหม่เป็นครั้งที่สิบเอ็ดท่านผู้ชมยังใช้เลขเดิมเนี่ยอันนี้จะทำไม่ได้ต้องกำหนดใหม่ นะครับ และจะต้องทำการยืนยันตัวตนทุกครั้งที่เปลี่ยนรหัสพินนะครับซึ่งจะสามารถใช้สิทธิ์ได้หลังจากกำหนดรหัสพินใหม่ประมาณสองชั่วโมง นะครับอันนี้วางแผนให้ดีนะอันนี้วางแผนให้ดีนะครับพี่ชลดาสวัสดีนะครับ บัตรเก่าเคยมีค่ะสามเดือนโอเคเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับ ข้อสองครับ กรณีที่กดรหัสพินตามที่เคยกำหนดไว้ไม่ถูกต้องหรือกดผิดสามครั้งนะครับมันก็จะถูกระงับการใช้งานอันนี้ก็ ติดต่อ นะครับติดต่อขอทำการยืนยันตัวตนด้วยรหัสพินใหม่นะครับที่กรุงไทยออมสินธกสนั่นแหละนะครับ สามครับการดำเนินการยืนยันตัวตนแต่มีการเปลี่ยนบัตรประชาชนอันนี้ผมเคยทำคลิปเคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับเกือบสี่สิบกิโลที่ สาขาธนาคารกรุงไทยผมไปถามให้มาแล้วแต่วันนี้กระทรวงการคลังมีข้อกำหนดที่เป็นทางการออกมาก็คือ นะครับไม่ว่าจะบัตรประชาชนหมดอายุหรือบัตรประชาชนหายชำรุดแล้วท่านต้องทำบัตรใหม่กรณีที่ท่านทำบัตรประชาชนใหม่นะครับ ข้อกำหนดคือ จะต้องอายัดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยตนเองผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติกับศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์เบอร์ call center ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า อ่ะใครที่เพิ่งใช้สิทธิ์บัตรใหม่จดไว้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมมติบัตรประชาชนของท่านจะหมดอายุวันพรุ่งนี้แล้วท่านมีคิวจะต้องไปทำบัตรใหม่หรือบัตรประชาชนของท่านหายแล้วท่านจะต้องไปทำบัตรใหม่ ให้ท่านโทรศัพท์ อายัดสิทธิสวัสดิการของท่านก่อนเพื่อป้องกัน คนอื่นเอาไปใช้สิทธิ์นะครับอายัดไว้ก่อน เมื่ออายัดเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านดำเนินการ ติดต่อ เจ้าหน้าที่ นะครับเดี๋ยวผมขอแจ้งช่องทางการติดต่อก่อน นอกจากอายัดผ่านโทรศัพท์อัตโนมัติเบอร์โทรเมื่อสักครู่ที่ผมบอกหนึ่งศูนย์เก้าขออภัยศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าซึ่งเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับธนาสาขาธนาคารกรุงไทยนะครับอันนี้ย้ำว่าเฉพาะกรุงไทยนะครับ นะเรื่องของการยืนยันตัวตนหลังจากทำบัตรประชาชนใหม่เนี่ยให้ติดต่อที่เจ้าหน้าที่สาขาธนาคารกรุงไทยตามวันและเวลาทำการของแต่ละสาขานะครับในวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เขาไม่เปิดแล้วนะครับแล้วต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนใบใหม่ ไปติดต่อขอทำการยืนยันตัวตนเพื่อกำหนดรหัสพินใหม่ โดยจะต้องดำเนินการตามข้อหนึ่ง ก็คือพอได้บัตรประชาชนใหม่มาเนี่ยก็ติดต่อที่กรุงไทยออมสินธกสนะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำให้ไปที่กรุงไทยนั่นแหละเพราะว่าเป็นเป็นต้นเรื่องต้นทางนะครับอ่ะนี่คือ สามข้อสามประเด็นหลักที่กระทรวงการคลังมีประกาศเป็นทางการออกมาวันนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับผู้ที่ ผ่านเกณฑ์แล้วยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับยอดก็ขึ้นมาที่ สิบสองจุด สิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าราย นะครับจากทั้งหมด สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น ซึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยก็หลักๆคือหนึ่งยังไม่สะดวกไปยืนยันตัวตนสองยัง ติดขัดในเรื่องของข้อกำหนด ผู้ผ่านเกณฑ์แบบมีเงื่อนไขก็คือจดทะเบียนสมรสตามตัวไม่เจอ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอามาหย่งมาหย่าพอไม่มีใบหย่าไม่มีเอกสารที่จะมาแสดง เจ้าที่เขาก็ไม่รับยืนยันตัวตนซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเจ้าหน้าที่รัฐกระทรวงการคลังฟังผมอยู่ก็ขอให้ท่านเร่งประชุมหารือกันนะครับว่าจะให้คนกลุ่มนี้ซึ่งมีจำนวนผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นหลักแสนนะไม่ถึงแสนก็หลักหลายหมื่นคนนะครับในกลุ่มที่จดทะเบียนสมรสเลิกราการตามตัวไม่เจอ แล้วผ่านเกณฑ์แล้วไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้กลุ่มนี้ก็มากพอสมควรหลายคนก็ยังเข้าใจผิดด้วยซ้ำคือ คือมันมันสืบเนื่องมันก็มาจากข่าวปลอมนั่นแหละครับที่บอกว่าคนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนหรือคนเก่าไม่ต้องทำอะไร ทั้งๆที่จริงแล้วกระทรวงการคลังเองผมเองก็รายงานมาอย่างต่อเนื่องว่า โครงการสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ไม่ได้ให้สิทธิ์กับคนเก่าโดยอัตโนมัติทุกคนไม่ว่าคนเก่าคนใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่หมดถ้าคุณสมบัติคุณไม่ผ่าน ต่อให้คุณถือบัตรเก่ามาตั้งแต่ปีหกศูนย์หกหนึ่งคุณก็ไม่ได้สิทธิ์สวัสดิการใหม่ มันก็เลยทำให้ มีหลายท่านเนี่ยเสียสิทธิ์ไป นะครับเพราะนั้นก็ฝากกระทรวงการคลังด้วยนะครับกลุ่มที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันตามตัวไม่เจอกลุ่มนี้ ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการหาใบหย่าหรือใบมรณบัตรมายื่นได้ใบมรณบัตรมันไม่ยากหรอกครับถ้าเราไปเช็คกับ ที่ว่าการอำเภอแล้วปรากฏว่าคู่สมรสเราเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตที่ไหนเราก็อาจจะขอให้ทางอำเภอเนี่ยเขาออกหนังสือรับรองให้หรืออาจจะขอคัดสำเนาใบมรณบัตรไปยื่นยืนยันตัวตนก็ได้แต่ถ้าเกิดในกรณีที่คู่สมรสของเรายังไม่เสียชีวิตล่ะ มันตามตัวไม่เจอเนี่ยก็คนตามตัวไม่เจอบางคนอาจจะเดินทางไปอยู่ต่างประเทศบางคนอาจจะไปอยู่ที่อื่นแล้วมันขาดการติดต่อกันอ่ะ มันตามตัวไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งบางทีตามตัวได้แต่ไอ้คู่สมรสอีกฝ่ายไปมีครอบครัวใหม่ แต่สถานะยังไม่ได้หย่ากับเราอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมดำเนินการอะไรให้เราก็ทำให้หลายท่านเนี่ย ยังไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้นะครับวันนี้ก็ขอให้กระทรวงการคลังเนี่ย เร่งดำเนินการแจ้ง ข้อกำหนดวิธีการทางออกให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนท่านใดที่ไม่ผ่านก็ยื่นอุทธรณ์ผ่านเว็บนะครับแล้วก็ติดต่อหน่วยงานที่ คัดกรองสิทธิ์ของเราออกนะครับ ไม่เกินหนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับส่วนท่านที่ดำเนินการทุกอย่างแล้วในขั้นตอนของการอุทธรณ์ก็รอประกาศผล ยี่สิบ มิถุนายน หกหก พร้อมกันนะครับ อ่ะทีนี้ย้อนกลับไปเรื่องของการเตือนผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ เมื่อเช้าผมโทรศัพท์เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งเรื่องนี้ก่อนแล้วกันหลายท่านก็เกรงว่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเนาะเรื่องของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาท เมื่อวันก่อนเนี่ยผมรายงานไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วผมรายงานไปแล้วว่า ผมโทรศัพท์ไปสอบถามสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่าไอ้สองร้อยบาทเงินเพิ่มเบี้ยความพิการเนี่ยได้ ได้แน่นอนแต่จะได้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ หรือได้ช่องทางไหนรอให้กระทรวงการคลังเขาประชุมแล้วได้ข้อสรุปแล้วเดี๋ยวประกาศเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งถามว่าทำไมต้องรอ รอเพราะว่าหนึ่ง ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่มีบัญชีธนาคารแล้วไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เนี่ย เขาไม่มีช่องทางที่จะรับเงินสดเพราะบัตรประชาชนมันไม่มีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์มันกดเงินสดไม่ได้เหมือนบัตรเก่า บางคน ก็ มีสื่อบางช่องก็ไปรายงานว่าบัตรสวัสดิการเก่าเนี่ยเงินอ่ะไม่ต้องใครแล้วครับคุณภรรยาผมมาเมื่อเที่ยงเนี่ยไปเห็นข่าวใน TikTok แล้วมาบอกผมว่าคุณ เงินของผู้พิการสองร้อยบาทเนี่ย มันจะเข้าบัตรสวัสดิการเก่าใช่ไหมเข้าในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม ตรงนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์บัตรเดิมนะครับบัตรเดิมกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ มันยังสามารถกดเป็นเงินสดได้รูดซื้อสินค้าได้จนถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหก เฉพาะในส่วนของ e-money นะครับ แต่ท่านผู้ชมก็อย่าลืมอีกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มผู้พิการเนี่ย ไม่ได้ผ่านสิทธิสวัสดิการใหม่ทุกคน นะครับไม่ได้ผ่านสิทธิสวัสดิการใหม่ทุกคน นี่คือเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นคำถามมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนที่ท่านผู้ชมบอกว่าอ้าว เป็นผู้พิการ มีบัตรประจำตัวผู้พิการเคยผ่านบัตรสวัสดิการเก่าเคยรับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยทุกวันที่ยี่สิบสองในบัตรสวัสดิการเก่า แต่ว่าลงทะเบียนไม่ผ่านสวัสดิการใหม่ นะลงทะเบียนไม่ผ่านสวัสดิการใหม่ จะยังได้รับสิทธิ์ไหม เห็นไหมครับจะยังได้รับสิทธิ์ไหมคำตอบคือ ก็ไม่ได้เพราะเขาให้สิทธิ์คนที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการใหม่ ส่วนไอ้บัตรสวัสดิการเก่าเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในการที่จะให้ ภาครัฐนะครับจ่ายเงินให้กับผู้พิการ แต่ท่านผู้ชมก็อย่าลืมว่าไอ้บัตรสวัสดิการเก่าเนี่ยมันก็มีขอบเขตระยะเวลาในการกด เงินสดถามว่า มันสามารถกดเงินสดได้จนถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหกเนี่ย แล้วหลังจากยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหกเช่นขึ้นปีงบประมาณหกเจ็ด เริ่มหนึ่งตุลาหกหกเนี่ยนะครับขึ้นปีงบประมาณใหม่เนี่ย สุดท้ายกลุ่มผู้พิการเหล่านี้เขาก็ยังไม่มีบัญชีอยู่ดีแล้วจะจ่ายทางช่องทางไหน นึกออกไหม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมเล่ามา สรุปความได้ว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทได้แน่นอน แต่จะได้ช่องทางไหนได้ทุกวันที่ยี่สิบสองเหมือนเดิมหรือไม่อันนี้ท่านผู้ชมต้องรอให้กระทรวงการคลังประกาศเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เพจ Facebook ตามหน้า Facebook ตามหน้า YouTube ต่างๆแม้กระทั่งผมเนี่ย ผมก็รายงานในลักษณะที่ผมโทรศัพท์ หลักฐานมันมีผมโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ด้วยตัวผมเองผมจึงเอามารายงานผมไม่ได้ไปเอาข้อมูลจากเพจไหนมา โอเคไหมครับเพื่อทำให้ท่านผู้ชมทำให้ท่านผู้ชมยืนยันและมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ผมรายงานออกไปมี หน่วยงานภาครัฐ เป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับซึ่ง อะไรที่มันฟันธงและชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะยืนยันแต่ถ้าอันไหนที่เจ้าหน้าที่เขายังตอบว่า อ๋อมันยังไม่ชัวร์ต้องรอให้ส่วนกลางรอให้กระทรวงการคลังเขาประกาศเข้าประชุมหารือกันก่อนเราก็ต้องรอ นะครับอันนี้ฝากเอาไว้สำหรับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการได้แน่แต่เรื่องของวันที่ช่องทางการจ่ายเนี่ย ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ ทีนี้ไปถึงประเด็นใหญ่สุดของวันนี้ครับผมเอามาทิ้งท้ายเพราะว่า อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับฟังรับชม อย่าง เต็มอิ่ม เพื่อรักษาสิทธิ์และการไม่กระทำผิด เงื่อนไขในการใช้สิทธิสวัสดิการใหม่ ตามที่คุณพี่ชลดาบอกนะครับบัตรเก่าก็เคยมีสามเดือนจะมาครั้งหนึ่งไม่แน่ใจว่าเงินอะไรในบัตรเขาให้เลือกว่าจะเอาไข่หรือน้ำมันพืช เขาก็จะเอาบัตรเราไปพร้อมรหัสผ่าน วงเงินค่าแก๊สครับ วงเงินค่าแก๊สครับคือผมลงคลิปใน YouTube แล้วแล้วระยะหลังมาผมก็ลงคลิปใน TikTok ด้วย แล้วใน TikTok เนี่ยคนเข้ามาดูหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านคน นะครับยอดวิวมันเยอะกว่าทาง YouTube ทาง Facebook แต่ผมก็ได้รับข้อมูลมาเหมือนกันว่ามีการ ออกไปตามตลาดต่างๆนะครับมีรถเล่ไปตามหมู่บ้านไปตามตลาดบางแห่งนี่หนักถึงขนาดไปตั้ง ตั้งอยู่ที่ บ้านของผู้ใหญ่บ้านเลย เรียกว่าตั้งอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประกาศเลย ว่าเอามีรถมารับแลกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ แลกไข่แลกมาม่าปลากระป๋อง อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งพอผมได้รับข้อมูลมาเนี่ยผมก็ไม่สามารถตอบท่านผู้ชมได้ว่าเออมันผิดเงื่อนไขหรือเปล่าแต่ที่ผมตอบได้แน่ๆคือไอ้วงเงินค่าแก๊สเนี่ยมันจะเอาไปซื้อไข่ไก่มาม่าปลากระป๋องมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้อยู่แล้วครับมันผิดเงื่อนไขอยู่แล้วเพราะมันเป็นคนละวงเงิน ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเห็นง่ายๆนะเรามีวงเงินหลักอยู่สามใช่ไหมครับสามนะไม่เกี่ยวค่าน้ำค่าไฟนะสามนี่คืออะไรหนึ่งเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทสองวงเงินค่าแก๊สแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนและสามเงินค่าโดยสารเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนวงเงินสามอย่างเนี่ยท่านผู้ชมจะเอามาใช้สลับกันไม่ได้ครับ ท่านผู้ชมจะมาใช้สลับกันไม่ได้เพราะกระทรวงการคลังแยกวงเงินต่างหากเอาไว้แล้ว แล้วถามว่าเอาแล้วทำไมมันมีพวกรถเล่ไปรับสแกนตามตลาดตามหมู่บ้านได้ล่ะ คำตอบที่ผมได้วันนี้โทรเข้าไปถามที่สำนักงานสำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์มาเจ้าที่กระทรวงพาณิชย์บอกว่า มันมีพวกร้านแก๊ส นะครับร้านแก๊สที่เข้าร่วม แต่ร้านแก๊สเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์เป็นข้อมูลของ กรม เป็นข้อมูลของกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงาน ผมโทรถามสองกระทรวงเลยครับวันนี้ก็เท่ากับคุยกับเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์และเจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงาน คำตอบคือการกระทำดังกล่าวของกลุ่มรถเร่ตามตลาดตามหมู่บ้านผิดเงื่อนไขสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐตรวจเจอ ถูกตัดสิทธิ์ร้านค้าถูกตัดสิทธิ์ ทันที แล้วอาจจะถูกเพิกถอนทะเบียนพาณิชย์ด้วย แต่ถ้าประชาชน เข้าไปร่วมด้วย มีส่วนรู้เห็นด้วยแล้วภาครัฐตรวจเจอก็มีความผิดอาจจะถูกริบสิทธิ์คืน จะมีเรียกสิทธิ์คืนย้อนหลังหรือเปล่าผมไม่ทราบ ถามว่าทำผิดจริงไงบางท่านบอกว่าก็วงเงินค่าแก๊สมันไม่มีร้านแก๊สจะทำยังไง ถ้าไม่ใช้มันก็เสียสิทธิ์สิมันเป็นสิทธิ์ของฉันฉันจะใช้อะไรมันก็เรื่องของฉัน อ่าท่านผู้ชมพูดอย่างนั้นมันก็ถูกครับมันเป็นสิทธิ์ของท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมว่าแบบฟอร์มแปดแผ่นนะ แบบฟอร์มแปดแผ่นกระดาษแปดแผ่นเนี่ยท่านผู้ชมเซ็นชื่ออย่างน้อยสามแห่ง เพื่อยอมรับเงื่อนไขของโครงการ เพื่อ ยินยอมให้มีการเปิดเผยข้อมูล เพื่อ ยืนยันว่าท่านผู้ชมให้ข้อมูลอันเป็นจริง ถ้าหากมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันผิดเงื่อนไข นะครับให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ แล้วไปใช้สิทธิ์ผิดเงื่อนไขเท่ากับว่าท่านผู้ชมรู้กฎหมายอยู่แล้วรู้ข้อกำหนดอยู่แล้วว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แต่ท่านผู้ชมยังไปทำเวลาตรวจจับมาท่านผู้ชมก็จะร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้ ผมเข้าใจความเดือดร้อนของท่านผู้ชมทุกคนว่าต้องการเงินสดทุกคนต้องการเงินสดมาหมุนมาใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ในเมื่อสิทธิสวัสดิการนี้เขากำหนดมาแต่ต้นถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามันไม่ มันไม่ตอบโจทย์ผมไม่อยากจะใช้คำว่าก็ไม่ต้องลงทะเบียนหรือไม่ต้องรับสิทธิ์ มันจะดูฟังรุนแรงไปเพราะผมเองก็เป็นลูกชาวนาผมก็เป็นคนรากหญ้าอยู่บ้านเช่าข้าวซื้อ บางทีผมอาจจะลำบากกว่าท่านผู้ชมก็ได้เพียงแต่ว่าผมอาจจะเข้าถึงช่องทางออนไลน์มากกว่าท่านผู้ชมเท่านั้นเอง แล้วผมก็โชคดีตรงที่ผมไม่มีหนี้สินเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่มันอยากจะ สะท้อนให้เห็นว่าเราเห็นรถเร่ไป ถ้าหากพวกเราไม่ช่วยกันแจ้งเบาะแสให้กับหน่วยงานภาครัฐเราก็ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มไหมล่ะครับ แปดสิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาทค่าแก๊สได้ไข่กี่ฟองได้มาม่ากี่ห่อได้ปลากระป๋องกี่กระป๋องได้น้ำมันกี่ขวด และผิดเงื่อนไขอีกด้วย นะครับ แล้วช่องทางที่ทางเจ้าที่บอกว่าจะสามารถเอาผิดได้เนี่ยนะครับลำพังถ่ายทะเบียนรถไม่พอ เจ้าที่กระทรวงพลังงานบอกว่าต้องถ่ายรูปทะเบียนพาณิชย์ที่ติดอยู่ที่รถ แล้วถ้า รถคันนั้นเนี่ยไม่มีทะเบียนพาณิชย์แสดงด้วยโอ้โห นั่นยิ่งผิดไปใหญ่ครับ เพราะการจะขายของมันต้องมีทะเบียนพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาต ยิ่งเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแล้วต้องมีใบอนุญาต ว่าสามารถกระทำได้ บางท่านก็บอกว่าอ้าวแล้วร้านแก๊สเนี่ยทำไมถึงเอา เอาวงเงินค่าแก๊สมาแลกเป็นเงินสดเอามาแลกเป็นของกินของใช้ได้ล่ะ เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ให้ข้อมูลผมมาว่า แอปถุงเงินเนี่ยมันสามารถแชร์ได้สามเครื่องครับ ท่านผู้ชมเก็ตหรือยังแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านธงฟ้าเนี่ยมันแชร์ได้สามเครื่อง พอมันแชร์ได้สามเครื่องเครื่องแรกอยู่ที่ร้านหลักอยู่ที่ร้านแก๊สหลักซึ่งอาจจะสมมติยกตัวอย่างอุทัยธานีอ่ะ มีท่านผู้ชมแจ้งข้อมูลผมเข้ามาแล้วว่าที่จังหวัดอุทัยธานีร้านแก๊สเข้าร่วมโครงการเยอะมาก อันนี้ผมไม่เคยไปนะอุทัยธานีไม่เคยไป แต่มีท่านผู้ชมแจ้งข้อมูลเข้ามาแล้วว่าร้านแก๊สเยอะมาก อ่ะสมมติว่าร้านแก๊สอยู่ที่อุทัย ขออภัย เจ้าของร้านแก๊สที่จังหวัดอุทัยด้วยถ้าเกิดท่านไม่ได้ทำผิดท่านก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะผมพูดในเชิงลักษณะร้านที่ เขาทำผิดเงื่อนไข สมมติร้านแก๊สนะครับร้านหลักที่สมัครกับกระทรวงพลังงานสำนักงานพลังงานจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นร้านแก๊สที่อยู่ในโครงการสวัสดิการ เขาก็จะแชร์ แอปถุงเงินเข้าไปในมือถือของเขาเนี่ยอีกสองเครื่องรวมเป็นสามเครื่องครับ รวมเป็นสามเครื่องซึ่งไอ้สองเครื่องนี้ก็อาจจะเป็น ของครอบครัวเขาของร้านอาจจะเป็นของร้านหรือ เป็นของพวกรถเร่ครับ อันนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ให้ข้อมูลผมมาเองนะ เป็นของพวกรถเร่แล้วมาแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน หักค่าคิวท่านผู้ชมอย่าลืมนะบางพื้นที่ไอ้เงินค่าแก๊สเนี่ย ท่านผู้ชมไม่ได้แค่สินค้าอย่างเดียวท่านผู้ชมยังเสียสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเพิ่มอีกด้วย เรียกว่าเขาก็แล้วแต่แล้วแต่ละกลยุทธ์ของแต่ละรถรถแต่ละคันมันจะแอบอ้างว่าอ่ะเป็นค่าบริการนอกพื้นที่เป็นอะไรของมันก็แล้วแต่แต่ท่านผู้ชมเสียเปรียบแน่นอนแต่ ปัญหาที่เจ้าหน้าที่ยอมรับกับผมแบบตรงๆว่าเจ้าที่ทำงานยากเพราะ ประชาชนเห็นดีเห็นงามด้วยไม่ได้แจ้งเบาะแสหรือไม่กล้าให้ข้อมูลเพราะเกรงว่าจะมีความผิดไปด้วย นี่คือที่เจ้าที่เขาทำงานยาก นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่ากลัวมากๆน่ากลัวสุดๆก็คือ เอามือถือมาถ่ายรูปใบหน้าเรา เอามือถือมาถ่ายรูปใบหน้าเราแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปสแกนในแอปถุงเงินครับท่านผู้ชมอย่าลืมว่าแอปพลิเคชันถุงเงินมันมีช่องทางการตัดยอดเงินจากในบัตรสวัสดิการเนี่ยได้สองช่องทางคือหนึ่งกดรหัสผ่าน กับสองสแกนใบหน้าเจ้าของบัตร ไอตอนถ่ายรูปเนี่ยกลุ่มคนที่เอาเปรียบเนี่ย ก็แล้วแต่มันจะหาเหตุผลมาอ้างอาจจะเอาว่าถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานหน่อยอะไรนู่นนี่นั่นแต่แท้จริงแล้วบางคันบางคนบางร้าน เขาก็เอาใบหน้าเราเนี่ยนะครับไปสแกน พอไปสแกน ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วร้านแก๊สมันหายากแล้วบางทีก็บางคนก็ไม่เช็คเลยอย่างผมเนี่ยมีร้านแก๊สอยู่ สี่ห้า ร้านแถว ตำบลบางละกำแถวนครชัยศรีบางพระ นครปฐมเนี่ยมีร้านแก๊สอยู่ สี่ห้า ร้านแต่ไม่มีร้านไหนเลยที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการ พอลักษณะมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ถ่ายรูปหน้าเราไปแล้วพอถึงเวลาเงินเติมเข้าบัตรปุ๊บไอ้พวกนี้มันก็จะเอาแอปถุงเงินเนี่ยนะครับมาสแกนรูปหน้าเราในที่มันถ่ายรูปไป แล้วมันก็เอาวงเงินนั้นไปใช้ครับ เอาวงเงินค่าแก๊สของเรานั่นแหละไปใช้ครับ ทุกอย่างคือข้อมูลจากเจ้าที่สำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์ ผมเพิ่งโทรศัพท์คุยกับเจ้าที่เมื่อก่อนเที่ยงของวันนี้ อันตรายนะครับ ถามว่าแล้วมันเป็นไปได้หรือเป็นไปแล้วครับ เพราะท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชม คอมเมนต์ถามผมมาหรือโทรมาถามผมเนี่ยบอกว่าแอดมิน วงเงินนี้ไม่เคยใช้เลยทำไมยอดเงินเป็นศูนย์ อ้าว นี่แหละครับวงเงินนี้ไม่เคยใช้เลยทำไม ยอดเป็นศูนย์ น่าสนใจไหม น่าสนใจนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีถ้าร้านร้านค้าไหนที่ขอถ่ายรูปหน้าเรา อันตราย และอีกอันหนึ่งคือ ถ่ายรูปบัตรประชาชนโดยไม่ผ่านกล้อง ของถุงเงิน คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะมีกล้องหลังใช่ไหมครับ จะมีกล้องหลัง แล้วร้านค้าเนี่ยก็จะมีแอปถุงเงินอยู่ในนี้เขาก็จะกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเมนูเข้าไปใส่ราคากดเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปบัตร อ่ะถ้าอย่างเงี้ยได้ คือผ่านแอปถุงเงินอย่างเงี้ยได้ นะพอถึงขั้นตอนจะตัดยอดเงินค่าสินค้าก็อาจจะใส่รหัสหรือเลือกเมนูสแกนใบหน้าเจ้าของบัตรได้ แต่ ถ้าจู่ๆไอ้ร้านธงฟ้าที่มันไม่จริงใจกับเราเนี่ยนะครับ บอกว่า ขอถ่ายรูปบัตรประชาชน คือเอากล้องถ่ายครับเนี่ยเอากล้องถ่ายเอากล้องถ่ายเนี่ย เนี่ยเอากล้อง เอากล้องในมือถือถ่ายถ้าแบบนี้ไม่ได้ครับ มันก็จะเข้าข่ายลักษณะเหมือนกับ เหมือนกับถ่ายใบหน้าคือมีโอกาสที่จะเอาบัตรประชาชนรูปบัตรประชาชนเรากับรูปใบหน้าเราไปเพื่อการใช้สิทธิ์เสียสิทธิ์ อันนี้คือคำเตือนจากเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ ท้ายที่สุดแล้วท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองครับว่า จะยอมให้กลุ่มคนเหล่านี้เอารัดเอาเปรียบไหมสังคมเราเนี่ยมันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดการโกงคนที่มีโอกาสมากกว่าโกงผู้ที่มีโอกาสด้อยกว่าสังคมมันเหลื่อมล้ำแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร นะครับแล้วเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นผมก็ต้องย้อนกลับไปที่กระทรวงการคลังว่าในเมื่อคุณรู้ปัญหานะครับเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์และเจ้าหน้าที่กรมธุรกิจพลังงานยอมรับกับผมว่ามีผู้ร้องเรียนเข้าไปเป็นจำนวนมากแต่ไม่สามารถตามตัว ร้านค้าที่ทำผิดมาลงโทษได้สักเท่าไหร่ เพราะหนึ่งข้อมูลของผู้แจ้งมันไม่มากพอแล้วคนที่แจ้ง ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดเกรงว่าจะมีความผิดด้วย ก็ตามสืบไม่ได้ตามสืบยาก ยกเว้นว่าอย่างผมเนี่ยอย่างผมไม่ได้สิทธิสวัสดิการเนี่ยยกเว้นว่าผมไปตามจับเลยผมไปเห็นอยู่อ่ะผมก็ไปแอบถ่ายรูปทะเบียนพาณิชย์ว่าอ่ะรถคันนี้ซึ่งมันสามารถเช็คได้ครับ วงเงินที่มันออกไปเนี่ยนะครับวงเงินที่มันถูกไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน เราโทรไปที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาสามารถเช็คได้ว่า ร้านค้าไหนตัดยอดเงินจากบัตรของเราไป เช็คได้ครับ นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ ผมก็เอามาแจ้งเตือนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบรวมถึงรหัสผ่านที่ กระทรวงการคลังได้ข้อกำหนดออกมาวันนี้ว่า สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้แต่ยังไม่สามารถไปทำเองได้ที่ตู้นะต้องไปติดต่อที่ เคาน์เตอร์ติดต่อที่เจ้าหน้าที่นะครับกรุงไทยออมสินธกสตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปเปลี่ยนเปลี่ยนรหัสได้ นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารมาตรการทั้งหมดที่เตรียมมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับพี่ปีแสงสวัสดีครับ ก็อำนวยพรให้ทุกท่านนะครับปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปหกเมษายนถึงเก้าเมษายนกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งพายุฤดูร้อนเข้ากระหน่ำประเทศไทยหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบยังไงก็ระมัดระวัง ดูแลสุขภาพเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับสวัสดีครับ